สกีดีอ่ะ
ไอ้คิวที่วิ่งไปไหน
ไม่เป็นไรจ้า อย่าเลยช่วงนี้พี่ยิงออกทะเลอยู่
เอ้ยมารัวๆว่ะ ไม่ได้ละ ต้องรีบกอบโกยฉวยโอกาสอย่างเดียวเท่านั้นแหละเราอะ โอ้สวยตรงนี้
rebound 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 rebound
rebound ไงอ่ะ
เพราะว่าพี่ขึ้นไปแปะแจ็คโทษจ้า
ยิงเพื่อนโอ้โห
เฮ้ย
โคตรโหด
ตรงนี้แหละ
ไม่หลุด
เออเออเออแย่งกันฟาวล์ดีมาก
เห็นจังหวะสับมือแล้วมันน่าจ้วงเนี่ย
แบ่งกันไป เคียโดนอยู่ดี ไม่ได้หรอกเราต้องมาเวิร์มตรงนี้ก่อน
แตะให้ไปแล้วแต่วิ่งออกมาก่อน
ไม่รอด
จริงๆผมน่าจะแปะอยู่ หนีไปก่อนเมื่อกี้
ก็ต้องตีแปดเด็ดต้องพี่อ่ะเฮ้ยตามกูพี่อีกมั้ง
กลับเลยกลับเลยโปรเจกต์กลับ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 
<laughs>
ไม่ให้เฟดไง
ยิงลงเปล่ายิงลงเปล่า เหี้ย
ไม่ให้เล่นง่ายๆไง
มึงก็ติดอีกตัวอีกสัตว์
ไม่โดนนี่ อยู่ข้างหลัง
ไป มันจะเอากี่รอบฮะ มึงจะเอากี่รอบฮะ ลงได้นะพี่ หลบไปโล่หลบไปนู่น
พี่ยักษ์พี่ยักษ์
อ้าว ลง
นู่น
เอ้าเวลี่เอลี่ อี
อุ้ยนึกว่าโลดได้
อ่า
ไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย
โอ้ ยเฮียหลังแตก
แม่งเอ้ยยิงเลทเฉยโทษโทษโทษ
เอ้ยโดนดีว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เล่นได้ เย่ ไปอยู่ไปอยู่ พื้น
ขวาสุดเปียก
เขี่ยไม่โดน หนึ่งศูนย์
เฮ้ยชิบหายไหลไปอีกโอ้
อืมแม่งเอ้ย
นี่
เสือกแขนสั้นไป
โฮม หลุด ไม่ทัน
ฝากแจ็ครีบาวหน่อยโตปึ๊ดไปแล้ว
สวย
สวยเซน อันรถไปไหนวะ อ๋อได้ได้โอเคโอเคโทษครับ
อืม โอ้สวยว่ะ
<laughs>
ยิงเพียก
ยิง เอาสวย ลงไปเถอะ <laughs> มึงบอกว่าลงดิวะ
กลับตัวแล้วนะกลับตัวแล้ว
น่าจะได้
อุ้ย แม่งเอ้ยเกือบละ
blocking blocking
บอกให้มาให้ส่ง
แอะ
ทำเองทำเอง
ยิง
สวยพี่โรดเหยียบเส้น
เหยียบเส้นเหยียบเส้น
ผมมาผมมาผมมา
ไอ้เหี้ยกูอีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไร
พี่โรดมาพี่โรดมา
สี่เธอ
ผมคืนนะผมคืน
เลยลูกหาหามาเนี่ย
พี่คิว
บอกเอาให้เลยนะ ถ้าบอกเอาปากยักษ์ไปเลย ตัวกับตัว
ไม่ช่วยเลย
ว้ายเหี้ยกูลาก
นี่ผมก็ทำได้แหละพี่อ้น
ลากเข้าไปในขโยง
จะดักแม่งไม่ไม่ออกชาร์จวะ
อืมจริง
แบบเนี้ย
ลงห่วง
สวบเลยพี่ยักษ์นั่นไงกูว่าเลย
อีกแล้วเหรอ
นับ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 พี่นับนับนับเห็นแล้ว เห็นพี่แจ็คปาลุ้นเลยลงแน่นอน
ใช่
ใช่ไหมพี่แจ็คหรือเปล่า
ใช่ใช่
<laughs>
แบบงงง
relay passer สัสสัสใช่มันต้องเบรก break starter ลูกยิง break starter
พี่รอดมึงจะไม่ใช้สกรีนเหรอวะ <laughs> โอ้ยแต่เนี่ยไม่ใช่สกรีนแบบนี้
ไอ้โทษ โทษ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 
อุ้
เอ้ย
โอ้โห
ยฟาแกน
เออห้าเลยเว้ย
ห้าด้วย
ห้าเลยเว้ย
เฮ้ย
มันไม่นั่งนี่เหรอ
ทำไมออกฟาวแกนนะ
ประคองตัวแล้ว
มี
ไม่ใช่ฟาวห้าแล้วพี่ฟาวห้า
เอาห้าด้วย
อ่าก็จบพี่แจ็คแค่จบแค่จบพี่แจ็คก็สี่แล้วอ่ะพี่เต้ยอะ
ต่อฟาแกนออกก็มี
<laughs> จบพี่แจ็คเหลือก็สามพี่อ้นอีกหนึ่ง
เข้าไปแล้ว ไม่ work ไม่ได้ทำไปนาน
มันมันขึ้นไอ้นี่ไปแล้วแบบจังหวะต้องเอามือถูขึ้นไป โทษครับ
ปีเตอร์อ่ะ เออ
อะไรวะ เลย ตานี้เล่น
เรารักแล้ว โอ้สวย
แวะแวะ
ตกใจนึกว่าฟาว
โอ้สวยเว้ย เลย ทับอีกแล้ว
เฮ้ยรอดไปได้ไง
อะไรกูเนี่ย โอ้สกรีนสองด้วยสวยสัตว์
อ้าว เฮียไม่คิด
เดี๋ยว
เฮ้ย โหลดก่อนหมด
เอาไปเลย let's go โดดดิ อยู่กันเยอะไม่กล้าเย่
โอ้โหติดสกรีน
น่าไปแปะให้ก่อนวะ
นี่โทษ โอเค
เอ้ย
โอ้จัดรัวเลยไหม ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ย นิดเดียว
ทำไมกูไม่เห็นเลนคน
อยากทุบเหมือนกันนะแต่ไม่กล้ากด
ไม่ไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทัน ใช่ไม่ทันมันช้ามันช้า
ไม่ทันไม่ทันพี่ปิงตบแล้ว
ถ้าขึ้นจังหวะแรกก็โดนแน่นอน
เบียดเบียดแล้วอะ มันทะลุไม่ได้เหมือนเราพี่
ใช่ใช่ผมค่าดังเจ็ดสิบห้า เนี่ยมันได้เป็นแบบนี้แน่นอน
อู้สวย เอ้ย
ที่ผ่านทางเดียวกันเลย
โอ้ย โดนโดนเหรอ
สวย
ได้แต่ชูมือนะไม่กล้าตี
พี่โลไปยิง
รอสักใจด้วย
เปล่าเปล่าเปล่า
ทำได้แล้ว ตาย
อ่า
โคบี้ คอป
ใช่แล้ว
อืม
เฮ้ยใช่แล้ว ใช่ครับ เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้หมุนไปทางขวาแต่ว่าตัวผมตัวนี้มันถนัดซ้ายไงพี่โรด
อยู่ขวามืออยู่ซ้าย
ตัวผมถนัดซ้ายตัวเนี้ย
โอ้ยทำเมอะ
คัดออก
โอ้โหฟ้าแรงจริงๆเลย
อยู่นะตีอยู่นะพี่กลับตัวเลยนะ
ใกล้เกินอย่าใกล้เขาเกิน โอ้ย
โทษโทษโทษ
อยากเกิน เสือเก็บบีกิสัตว์
เล่นยากชิบหาย ฝากเด้อ
จับบอลแล้ว อุ้ย <laughs> ลงนะโอ้ไม่ได้อีกเว้ยเริ่มจับตูดได้แล้วเริ่มจับตูดเป็นแล้ว
นี่ยังตามมาตบ
ยิงเองอะ อะไรพี่ก็ต้องลงลงมากับผมเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> ช่วยสวย ใช่ ผมผมโดนพี่ปิงล้มหลายรอบแล้ว แม่งสกรีนแม่นแบบเต็มเต็มตัว
ยิงแล้วกันตรงเนี้ยเผื่อได้
โอ
สวยเส้นสวยลูกนี้สวยมาก
เออ ทางนี้แหละ
รถแปดในรถ
ใช่ เราไม่ตอนแรก ถ้ายิงตอนแรกเลยน่าจะได้แบบง่ายๆผมไปชักใจไปยิงจังหวะสองมาแล้วไม่ติด contest กลายเป็นฟลุกที่ไปเพราะผมกดไวสัตว์
เดี๋ยว
โอ้
จบ ไอ้สัตว์ ดี
อืม
โอ้โห
เออทำไมหลอดมันหายอ่ะ
ให้มันติด close shot พี่ ติด close shot หรืออะไรไม่รู้อะอ๋อพี่ที่ต้องเปิดหลอดเหรอ
ใช่หลอดมันหายหมดเลยเมื่อกี้ขนาดหลอดแดงเถือกเลย
หลอด มันจะหายได้ไง
โทษครับ
มันไม่ใช่หลอดมิเตอร์นะมันจะหายได้ไง
ใช่
ยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนหลอกเขาอยู่
ขวาสุด
อุ้ยวิ่งมาอีกพี่
พี่เติ้งผมได้ผมได้โอเคโอเค
โอ้สวยนะ โดนเลย ไม่ซ้ำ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 
กำลังจะ
ไม่ซ้
มาต่อเวลา
สู้กับฝีมือ
จะรอดไหมเนี่ย
ำดูเล่นไปเลยพี่ <laughs>
คุณครับ
เยี่ยม
อยากอีก ไอ้เชียเอ้ยไม่กล้าไม่กล้า rebound รอบสองอ่ะ
โอ้โหตัวเท่าหมา <laughs> ตัวไทยวอนที่บ้านเลย โอ้ยเสียบหน่อยสวย เชิญ
ไป อุ้ย
ไม่ทันว่ะ
ไอ้เซนโดนเยอะใช้ได้นะ
<laughs>
<laughs> เสียงเบียกเป็นไร
เอ้ยพี่โดดไปช่วยเซ็นมัน
ยังมันแน่นจังวะ เฮียพี่โคยี่แปดแต้มเลยวะเนี่ยเพิ่งเห็น เสียงพี่ยักษ์เป็นไรอะ พี่อมไมค์เหรอ
ใช่พี่ยักษ์เสียงอู้อี้อ่ะ เสียงเหมือนอยู่ในหมอนอยู่ในอะไรอย่างหนึ่งอะพี่ยักษ์
โอ้อมไมค์
เหมือนพูดอัดหมอน
ผัดผัดกันไงผัดกัน
นอนเล่น
<laughs> จ่ายไปสวย เออ
มุมถนัดมุมถนัดพี่ปิง
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดได้ไงพี่จุ่มอยู่มันทั้งวันทั้งคืน
ไม่ได้ว่ะกลัวฟาวว่ะโทษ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 
เชี่ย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 ระวัง
ไม่เป็นไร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 
เข้ามา เออ ไปเลย ไปดิ
โอ้
โอเคโอเคใจหายแวบ
ย
แม่งจะเซลอูไปสัตว์ <laughs> เหรอ อ้าวแฟลต
ผมต้องเข้าไงเปอร์เซ็นต์พี่ตียิงข้างนอกดีกว่า
ใช่เซนเราต้องเข้าถูกแล้ว ผมฉีกมาให้แล้วพี่โรดขึ้นเองก็ได้เมื่อกี้
ใช่
รู้จ่ายเหรอ เอ้ย เติ้ง save the day ไว้สัตว์
หลบหลับแต่กลับมาได้
<laughs> มันเป็นการหลอกพี่ อีพี่อ้นตีก่อน <laughs> ผมดึงพี่ไว้อยู่ จับกระดอพี่ไว้อยู่กรรมการต้องเป่า
ไม่เป็นไรจ้า อย่าจ้วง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 โอเค
สัตว์ลงด้วยนะ ลงเนี่ย เร็ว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 
โอ้ยเกือบแตก
หล่อเฉย
เทรนแมนของดีจริงๆ